สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่Sri_Jittra23LoveTarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์ไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆกันนะคะ ประมาณสัก 10 หรือ 10 กว่านาทีนะคะ การอ่านไพ่ของเราเป็นแบบ general reading อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอจะไม่พูดยาวนะ เพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องไปทำนะคะ มาดูกันค่ะว่า คนคนนี้นะคะ หรือคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะ ใบแรกเลยคุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ มีไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะมีไพ่ Devil นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ มีไพ่ Strength นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนานะคะ แล้วก็มีไพ่ The Lover นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ ใบแรกเลยนะคะ เป็นไพ่หมายเลข 6 นะคะ มีไพ่หมายเลข 7 ค่ะ มีไพ่หมายเลข 4 มีไพ่หมายเลข 9 นะคะ มีไพ่หมายเลข 2 ค่ะ มีไพ่หมายเลข 3 นะคะ แล้วก็มีไพ่หมายเลข 1 ค่ะ นะคะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันจันทร์นะคะ วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันพุธ แล้วก็วันอังคาร ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีฉลู ปีมะเสง ปีชวด ปีวอก ปีมะเมีย ปีเถาะ แล้วก็ปีขานนะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะมาเริ่มจากคำถามแรกนะคะ เป็นคำถามที่แม่หมอถามแทนลูกดวงนั่นแหละนะคะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็เรื่องราวในอดีต หรือเรื่องราวของคุณและเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะนะอ่ะมาดูค่ะ เริ่มจากไพ่ใบแรกเลย Temperance คุณหรือเขาอาจจะเป็นรักทางไกล long distance relationship นะคะ อาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลได้นะคะ เป็นพลังงานของการวนไปวนมา ไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิก on on off off นะคะ มามาหายหาย <laughs> นะคะ อะไรประมาณนี้นะ พลังงานระหว่างคุณและเขา The Lover นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณสองคนเป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ใช่ความรักที่ลึกซึ้งแต่อาจจะเป็นความ ต้องตาต้องใจ ความถูกใจ ความเคมีที่ตรงกัน นะคะ บางท่านบางคนคุณหรือเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะนะ แล้วก็มามีความ สัมพันธ์กันนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ไปไกลเป็นแค่การพูดคุยหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ มีไพ่ Knight of Wands ค่ะ คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ไกลนะคะ รักทางไกลอย่างที่บอกนะคะ คนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ คนที่ทำอะไรแบบมีแบบแผน เป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เก่งแล้วก็ขยันขันแข็งในเรื่องของหน้าที่การงาน อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ตัวคุณนะคะอาจจะ แม่หมอกำลังพูดถึงตัวคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเดินทางก็ได้นะคะ ขออภัยนิดนึงค่ะแม่หมอดันไปอ่านเป็นพลังงานของเขานะคะ พลังงานของคุณก็คือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวนะคะ อาจจะกำลังวางแผนที่จะเดินทางไปไหนหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นข้าราชการนะคะนะ เป็นผู้พิพากษา เป็นทนายความ เป็นอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือบางท่านบางคนก็นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นทำงานเอกชนก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเป็นเซลล์ก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะ ไพ่ The Fool คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ นะคะ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้มี คอมมิตเมนต์กัน หรือยังไม่ได้มีสถานะต่อกัน เพียงแค่อาจจะถูกตาต้องใจกันอะไรประมาณนี้นะคะนะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าระหว่างคุณและเขาเวลาคุยกันหรือเวลาอะไรกันมันมีความน่ารัก มันมีความ เหมือนน้องหมาตัวเนี้ยนะคะกับคุณเนี่ยเหมือนหยอกล้อกันเหมือน มีเคมีที่ตรงกัน แล้วก็มีความน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะคะ แล้วก็คุณและเขานะคะอาจจะมีโอกาส หรืออาจจะอยากให้โอกาสซึ่งกันและกัน แต่ว่ามันยังคงติดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ บางท่านบางคนใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้ว สองดาบ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณและเขา นะคะพักเบรกกันในความสัมพันธ์หรือเปล่า นะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อกัน นะคะ เป็นพลังงานของไพ่สองดาบ เป็นพลังงานของไพ่ที่แบบเหมือนกับว่า ตอนนี้คุณหรือเขาไม่รู้เลยว่าอีกคนนึงทำอะไรอยู่ ไม่รู้ชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีการบล็อกไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นก็ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่ายังมีการแอบสืบแอบส่องกันไหม ก็คิดว่ายังมีการแอบสืบแอบส่องกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นการใช้แอคหลุม account ปลอมอะไร <coughs> account ปลอมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างคุณหรือเขา มันเหมือนกับ ถูกตาต้องใจกันมากเลย แต่มีเหตุผลบางประการที่มันไปต่อไม่ได้ นะคะ หรือมันยังเป็นอุปสรรคอยู่นะในเวลานี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เดินออกมาจากเขาหรือหันหลังจากเขาก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีสลับฝั่งพลังงานกันได้นะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะหมายความว่าอยู่ดีๆ เขาก็เดินหันหลังจากคุณไป โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะมาก่อนนะ เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะ แม่หมออาจจะเสียสมาธินิดนึงต้องขออภัยด้วยพอดีมีเสียงดัง เดี๋ยวจะสรุปความให้ฟังใหม่นะคะว่าคนคนนี้หรือคุณนะคะอาจจะเป็นคนไกลซึ่งกันและกันนะคะ ตัวคุณและตัวเขาอาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ ผ่าน นัด เดทออนไลน์รักออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ มันยังความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ไปถึงไหน มันยังไม่ได้ไปไกล มันเป็นการชอบพอ การถูกตาต้องใจกันนะคะนะ แล้วก็ยังมีอิสระต่อกันอยู่ ยังไม่ได้มี commitment หรือยังไม่ได้มีสถานะต่อกันนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้น อาจจะมีความจำเป็นบางอย่าง มีใครบางคนไหมที่มีครอบครัวนะคะ หรือทั้งสองฝ่ายอาจจะมีครอบครัวหรือมีคู่รักของตัวเองแล้วก็ได้นะคะ แล้วทีนี้คุณและเขาก็อาจจะเขาเรียกว่าเหมือนอยู่ดีๆก็แยกกันไป โดยที่ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีการบอกไม่มีการกล่าวอะไรทั้งสิ้น แต่นะคะแม่หมอบอกไว้เลยว่ายังมีการแอบส่องแอบสืบกันอยู่ อาจจะเป็นคุณสืบเขา เขาส่องคุณอะไรแบบนี้ก็สามารถเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณนะ แล้วก็เรื่องราวของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในเวลานี้เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในเวลานี้ค่ะ The Moon มันมีความคิดถึงอยู่แล้วมันก็มีความรู้สึก ความแบบ คิดถึงความคะนึงหาความถวิลหา แล้วก็มีความรู้สึกว่าค้างคาใจกับอะไรบางอย่างนะคะ กับความไม่ชัดเจนบางอย่าง นะคะ ยังมีการอยากที่จะกลับมา ให้โอกาส แล้วก็ยังมีการอยากที่จะกลับมาเรียนรู้หรือเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันมีความคิดถึงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่สองเหรียญคุณไม่สามารถตัดเขาออกจากหัวได้เหมือนกันนะคะ แต่คุณก็ เหมือนกับจะไม่ทำอะไร จะไม่ take action อะไร คิดถึงก็ปล่อยให้คิดถึงไปนะคะ คิดถึงก็ปล่อยให้คิดถึงไปนะ จะไม่ทำอะไร ถามว่าปวดใจไหมก็มีนะคะ ปวดใจบางท่านบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันมีเรื่องที่แบบเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ระหว่างคุณและเขาหรือมันเป็นปัญหาที่ เป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะในลักษณะแบบนี้ก็ได้มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มันก็เลยเหมือนกับปล่อยให้ทุกอย่างมันไปเรื่อยๆแค่ความคิดถึงที่มีถึงกันเท่านั้นที่คุณสองคนนะคะมีนะคะ Judgment ถามว่ารอคอยการติดต่อจากเขาไหม มันเหมือนว่าคุณก็รอคอยเหมือนกัน นะคะคุณไม่ทำอะไรหรอกแต่คุณก็มีความรู้สึกว่ารอคอยอยากจะให้เขาติดต่อมายังคงคิดถึงเขาตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะนะแล้วก็ยังมีการแอบสืบแอบส่องอย่างเช่นที่บอกนะคะว่าคุณก็ดูเหมือนกันว่าเขาจะมาส่องคุณไหมแล้วคุณก็อาจจะส่องเขาก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่า รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคล้ายๆกับแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าคุณและเขาต่างคนต่างมีอีโก้อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานของเขากันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณก็คิดถึงเขาแต่ว่าคุณจะไม่ take action อะไรใดๆในตอนนี้นะคะในตอนนี้เท่านั้นนะคะ คิดถึงก็อยู่เฉยๆว่างั้นเถอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า พลังงานของเขาล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง Hermit เหมือนตอนนี้เขาอาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ นะคะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว introvert อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นคนที่มีความรู้สูงนะคะอาจจะเป็นคนที่เรียนหนังสือสูงนะคะอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็น ไลฟ์โค้ชหรือเป็นอะไรที่ให้คำปรึกษาของคนอื่นก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ชี้แนะแนวทางกับคนอื่นได้ดีอะไรแบบนี้นะคะเป็นคนที่จริงๆแล้วนิสัยเขาเป็นคนที่ชอบสันโดษชอบอยู่นิ่งๆนะคะนะตอนนี้มันเหมือนกับเขากำลังคิดหรือทำอะไรบางอย่างหรือใช้ความคิดอะไรบางอย่างอยู่กับตัวเขาเองนะคะกำลังตัดสินใจ มีไพ่เดอะมูนเหมือนกันเลยระหว่างคุณหรือเขามันมีความไม่ชัดเจนหรือมันมีความ คิดถึงแล้วก็ทวินหาอะไรบางอย่างแล้วก็พยายามหา คำตอบอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะในพลังงานของเขาอะนะแต่ว่าอาจจะยังไม่เจอไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรคำตอบอะไรหรือต้องการอะไรนะคะบางทีอาจจะหมายความว่าเขาต้องการความชัดเจนจากคุณหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะนะ High Priestess นะคะเป็นความคิดถึงที่ไม่แสดงออกนะคะเนี่ยมีไพ่ The Lover เหมือนกันด้วยนะคะมันมีความรู้สึกว่าถูกตาต้องใจหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันแต่ว่าไม่เปิดเผยความรู้สึกให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบนะคะนะ สามดาบเหมือนกันอีกด้วย มีหลายพลังงานมากที่เหมือนกันแม่หมอใช้คนละสำรับนะคะเมื่อเป็นไพ่ของคุณก็ใช้อีกสำรับหนึ่งเมื่อเป็นไพ่ของเขาก็ใช้อีกสำรับหนึ่งแต่ปรากฏว่ามันมีความตรงกันในไพ่หลายๆใบเลยนะคะสามดาบคุณ พลังงานเขาอาจจะเจ็บปวดก็ได้เมื่อเวลาที่คิดถึงคุณหรือเวลาที่จะต้องสะกดอารมณ์หรือสะกดความรู้สึกที่คิดถึงคุณแล้วก็ไม่ติดต่อไปอาจจะเป็นการทำอะไรตรงข้ามกับใจของตัวเองก็ได้นะคะนะสามไม้เท้า มันเหมือนขออภัยค่ะ เขาเองเขาก็วางแผนอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้อาจจะทำเป็นเหมือนไม่สนใจคุณ เนี่ยเขายังมีความคิดถึงคุณมากๆเลย ยังอาลัยอาวรณ์นะคะ บอกได้เลย ตัวเขาเองนะคะกำลังคิดที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็ยังรอคอย หรือค้นหาคำตอบที่ใช่อยู่นะคะ บางครั้งความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าๆ เป็นคนเก่าซึ่งกันและกัน คนที่เคยคุยกันนะคะ เป็นคนที่รักๆเลิกๆในความสัมพันธ์ก็ได้นะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะตอนนี้เขาคิดถึงคุณ แต่เขาไม่แสดงออก นะคะ มันมีความเจ็บปวดบางอย่างที่เขาเก็บซ่อนไว้ อาจจะเป็นความเจ็บปวดจากการที่เขาหรือคุณต่างฝ่ายต่างมีใครอยู่ก็ได้นะคะนะ มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่พลังงานที่มันเหมือนคุณและเขารู้สึกเหมือนกัน คิดตรงกัน แต่ต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างไม่ทำอะไร นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้เป็นอย่างไรอีกบ้างนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้เป็นยังไงบ้าง 7 เหรียญ สิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณและสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เหมือนเขาก็แอบสืบแอบส่องคุณเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากคุณเลย ความรู้สึกของเขาก็ยังวนๆเวียนๆอยู่รอบๆตัวคุณเพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงตัวให้คุณเห็นนะคะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ คิดถึงคุณมากแล้วก็มีความถวิลหานะคะ ตัวคุณมากๆเลยเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันเป็นความต้องการที่จะใกล้ชิดนะคะ อะไรเหมือนกัน แต่ว่า Devil นะคะ อาจจะเป็นรักซ้อนได้7ดาบนะคะ อาจจะเป็นรักซ้อนได้ และเขามีความรู้สึกว่าความรักเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันไปต่อ หรือมันมีการแสดงออก หรือมีการ take action หรือมีการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย มันจะพัฒนายากนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้บ่งบอกถึงความรู้สึกมากกว่าที่มีซึ่งกันและกัน แต่การ take action หรือการทำอะไร หรือการติดต่อหากันอะไรยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แต่ถามว่ายังคงคิดถึงกันไหมคิดถึง ยังคงมีความหวังในความสัมพันธ์ไหม ก็คงยังมีความหวังอยู่นะคะ ยังคงคิดถึงกันอยู่ แล้วก็ เนี่ยอย่างที่บอกมีไพ่ Temperance นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ แต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างนิ่งนะคะ นี่คือถ้าเกิดว่าหัวข้อของมันนะคะ ก็คือคนคนนี้เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงแน่นอน คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ แต่ต่างฝ่ายต่างจะไม่ทำอะไร ต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างเฉย ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ หรือต่างฝ่ายก็ต่างมีอุปสรรคที่ต่างก็รู้กันอยู่แล้ว แบบนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุปนะคะในเรื่องนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงนะ แนวโน้มและบทสรุประหว่างคุณและเขานะคะ จะมีอะไรคืบหน้าไหมทำไมสองคน ถึงนิ่งทำไมสองคนคิดถึงกันแต่ทำไมสองคนไม่แสดงออกนะคะ อึดอัดกันเกินไปไหมกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ต่างฝ่ายต่างรอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่ง take action อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ สองถ้วยมันมีความรักมันมีความคิดถึงมันมีความเสน่หาความชอบนะคะแต่มันมี Emperor ด้วยนะคะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายความว่าต่างคนต่างมีอีโก้นะคะทั้งที่มีความคิดถึงกัน นะคะเก้าถ้วยยังคงนิ่งอยู่ ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่จะมาเติมเต็มตัวเองได้เป็นคนที่อยู่ในความคิดเป็นคนที่อยู่ในไทป์เป็นคนที่อยู่ในสเปค นะคะแต่ คุณสองคนดันมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ยังนิ่งเขาก็ยังนิ่ง นะคะหนึ่งดาบ เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ รู้สึกดีต่อกันรอคอยการติดต่อนะคะไพ่หนึ่งดาบ มันมีความรู้แม่หมอมีความรู้สึกว่าถึงมันจะเป็นไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารแต่ว่าไพ่ใบอื่นๆที่มันออกมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าแค่รู้สึกอยากจะติดต่อ นะคะแค่รู้สึกอยากจะติดต่อแต่ไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะคะว่าแนวโน้มแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าภายในระยะ 2-3 เดือนนี้มันจะยังไม่มีการติดต่อกันนะคะมันเหมือนคุณก็รอเขาเขาก็รอคุณต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเล็ง นะคะต่างฝ่ายต่างแอบส่องแอบมองกันอยู่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะไม่ติดต่อกันนะคะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเนี่ยแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันไพ่ในวันนี้เป็นไพ่ที่แตกต่างจากไพ่ในวันอื่นๆมากๆเลยที่ไม่มีบทสรุปให้เราเพราะฉะนั้นแม่หมอบอกได้เลยว่าในระยะอันใกล้นี้นะคะสิ้นปีนี้จะยังไม่ได้มีการติดต่อหากันนะคะนอกจากว่าคุณตัวคุณเองจะคิดถึงเขาแล้วก็ทนไม่ได้ ติดต่อไปอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เขาติดต่อมาตอนนี้เขาก็น่าจะยัง มันยังมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างอยู่ที่เขามีความรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัว แต่ถ้าถามหาความคิดถึงแน่นอนค่ะว่าคิดถึงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ข้อความนะคะที่คุณและเขานะคะ อาจจะอยากส่งถึงกันหรือเขาส่งถึงคุณนะคะอะไรแบบนี้นะ มองเธอยามเจอทุกคราแอบเสน่หาร้อนอุราไม่กล้าเอ่ยเลยสักคำนะคะ จะกลับมาหาเสี้ยวเวลาที่เคยรักครั้งมีเรารักซึ้งตรึงอุรา เหมือนจะมีการกลับมาหากันแต่ยังไม่ใช่นะในเวลานี้แน่นอน อยากให้รู้รักเธอนั้นยังคงอยู่ จวบวันคืนมิคลายจากกายและใจ ใช่ว่าใจฉันตัดเธอได้ง่ายดายเสียหน่อย อีโก้ค้ำคอเลยไม่กล้าง้อเธอ อีโก้ใครไม่รู้อาจจะอีโก้ทั้งสองคนก็ได้ รักด้วยหัวใจแต่จำจากไปเพราะเหตุผลนะคะ แอบมองดูเธออยู่กับเขาไม่ห่าง คนไม่มีหัวใจไปไม่ร่ำไม่ลา ทิ้งน้ำตาไว้ให้กับฉันนะคะ ก่อนจะนอนทุกคืนส่งคำพรให้เธอ เหมือนกับยังรักยังปรารถนาดีต่อกัน แต่ก็ยังมีอีโก้ต่อกันอะไรแบบนี้นะคะ ใช่ว่าใจฉันตัดเธอได้ง่ายดายเสียหน่อยค่ะ และนี่คือพลังงานไพ่ทั้งหมดที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้ อาจจะเป็นพลังงานที่แปลกแล้วก็แตกต่างออกจากวันอื่นๆ นิดนึง แล้วก็อาจจะอ่านไพ่สั้นกว่าวันอื่นๆที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าแม่หมอมีภารกิจที่จะต้องไปทำนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็เช่นเคยค่ะ แม่หมอขออวยพรให้คุณนะคะ ได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกันนะคะ คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ